สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ สภาพสวยๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ Honda Civic Dimension ปี 2002 นะครับ 1.7 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ เกียร์เครื่องยนต์เช็คให้ทุกระบบนะครับ เครื่องนี้โอเวอร์ฮอลให้ใหม่นะครับ ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยสภาพสมบูรณ์นะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คันนี้เปิดให้ราคาเอาไปใช้งานนะครับ 99,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ เน้นโทรเจรจาได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ จัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านได้เลยครับ ราคาดีงามมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะสมและสวยงามมากครับ ดูภายในซะก่อนนะครับ ได้เบาะหนังเลยนะครับ กับราคา 99,000 บาทนะครับ เช็คชมตรวจสอบดูได้ครับ บ้านไกลเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ จะได้เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ช่วยตามงานตามรถได้ครับ ทรงดีสีเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้ทุกระบบของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยแล้ว คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณานะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ยางดอกลึกใช้งานได้อีกนาน ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับ มีฝาครอบนะครับ แต่ถ้าใครเน้นหาใช้งานนะครับ Honda Civic นี่กว้างขวางนั่งสบายดูหรูดูดีในราคาแบบนี้นะครับ ไม่เชื่อลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับ ใน Civic Dimension Club หรือ Dimension Club นะครับ มีข้อมูลในแฟนเพจเข้าไปได้เลยครับ รับประกันเลยว่าใช้งานได้จริงครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ หาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกตัดสินใจนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้า รวมถึงกล้าการันตีการจัดส่งให้สมาชิกนะครับ ท่านรอเช็ครถทดลองขับอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยครับ ไม่ต้องเดินทางให้เสียเวลานะครับ สภาพโดยรวมใช้งานได้ทันทีเลยครับ เช็คชมตรวจสอบดูได้นะครับ พุทธมณฑลสาย 2 ใครบ้านไกลได้เปรียบนิดหน่อยครับ บ้านไกลโทรกิ้งเดียวเป็นสิทธิ์ของท่านทันทีนะครับ เช็คและชมตรวจสอบดูได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้ ห้ามพลาดครับ ดีงามครับ ได้เบาะหนังด้วยระบบไฟฟ้า center lock แอร์แบ็กระบบไฟฟ้าซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้าครับ เช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ภายในงามๆครับ นี่นะครับ ก็นำมาฝากให้สมาชิกเลือกชมนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่นะครับ ไหวแค่ไหนจัดแบบนั้นนะครับ มีหลายท่านกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็กลัวว่าจะโดนโกงโดนหลอกคันนี้รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ ถ้าท่านตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดนะครับ เราคืนเงินให้เลยครับ และแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับ สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ เช็คชมตรวจสอบดูได้เลยครับ กับ Honda Civic Dimension นะครับ หรูหราสวยงามไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ สภาพแบบนี้คือมือเดียวป้ายแดงนะครับ เช็คชมดูได้ครับว่าคุ้มสมาชิกหรือไม่นะครับ กับราคากับสภาพแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสมาชิกนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยครับ ขอบพระคุณ